ใช่ บ่เห็นช้ำใช้อยู่ใช้ โอ้เห็นแตรงหัว <laughs> สบายดีเด้อเอาลูกนอนบ่นี่เครื่องเนาะข้างใน นี่หลังนี้ข้างในหลังจากที่เฮาติดตั้งแล้วนี่ประมาณนี้แหละเนาะ ยาย ฮัลโหล แม่นบ่พี่น้องคือเสียงโกนแห้งคือเสียงใหญ่แท้นี่ <laughs> ฮะ เสียงลูกโกนบ่คือทางนี้ <laughs> เอามา เนาะพี่น้องเอ้ย เปิดกล้องมารถผู้ ใส่เสื้อสีชมพู อ่องต้องอยู่บ้านนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเป็นไปบ่ได้ได้พี่น้องเนาะสำหรับทางเสื้อสีชมพูนี่ สบายดีเอ้ยสบายดีเด้อเอา มาอยู่ห่มกกหมักเข่งเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นกกหมักกระแทะพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คน เนาะพี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะเปิดกล้องมากับพี่น้องให้พบเจอกันกับบ่เชียงกะ เบิ่งเวลาก่อนพี่น้องเนาะซองเบิ่งตะเวนนู่นแหละเนาะบ่อยากซองลายมันแสบมันเอ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าป่วยบ่เชียงก็เจ็บคอเนาะ น่าจะประมาณเที่ยงๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เชียงเดินทางมาพอดีพี่น้องเนาะ ว่าสิออกไปสร้าง หลังคาเนาะพี่น้องเอ้ยหลังคามาทางบ้านน้องโมนี่แหละ แต่ว่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้บัดนี้เนาะสำหรับทางผาเอ็มผาไมโซล่า เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่พอซ้ำบัดนี้โอ้ย มอบก่อนหน้าน่ะ15แผ่นเนาะหรือว่า15 75แผ่น แล้วก็15ตับเนาะพี่น้องเนาะรวมเบิดก็75แผ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เบิ่งซองเบิ่งนี่ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าเหลือจักแผ่นบัดนี้มีแต่ว่าไปพูดไปคุยเบิ่งนำกันเนาะ งบกะบ่แซงว่าสิดึงจำนวนที่ว่ายังเหลือ 11,000 นี่แหละ 11,000 บาทว่าสิดึงใส่กับหลังคา พอดีก้ำกึ่ง บัดนี้พี่น้องเนาะพากระเบิด เอามีแต่ว่าเอาหลังคาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผ้าฝนตกมา บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อยด้วยแล้วนี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพานี่เอาไว้ก่อนครึ่งข้างหน้านี่เอาพอได้จังว่ากันเนาะทางห้างเพิ่นมีขายอยู่ยังมีหลายอยู่ เอาหลังคาก่อนวันนี้เนาะบ่เชียงสิออกไปสั่งแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวมาอัปเดตเนาะ บ่เชียงก็ซื้อแนวอยู่ในกินเนาะให้ทางทีมงานพอตาเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะไปเนาะเดี๋ยวไปชมเบิ่งนำกันช่วงอากาศร้อนเอา เนาะผู้ นั่งก้มเงยก้มเงยอยู่นี่ ผู้พี่น้องเอ้ย นี่ได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเนาะหันกล้องมาทางนี้ก่อนทักทายสบายดีเด้อ
เด้อ
มาครับอันบ่ทางอาสมบัติบ่
โดยมาส่งมังหุงให้พ่อตากับมังม่วง
หมากหุ่ง
แม่น
กับ
มังม่วง
หมากม่วงโอ้อันนี้ปลูกเองบ่
โดย บ่แล้วไปเอามาอยู่บ้านห้างพู้นแหล้ว
นึกว่าบางอัน
มังม่วงที่ชม
โอ้เอามาฝากพ่อตา
โดย
ป้าคือดีแท้พี่น้องใช้หมากม่วงอยู่ไส
อยู่ในหลอกทิ้งนั่นแหละ
บ่มีอันฝากบ่เชียงนะบ่
มีอยู่มาหุงนั่นแหละ
<laughs> บ่หยอกบ่หยอก
โดย
<laughs> เนาะอัน เขาออกมาแต่เบิ่งแล้วบ่
โดย
ไปซะเนาะบ่เชียงเข้าไปเบิ่งในก่อนเด้อซะเด้อ
โดยโดย
โดยใครอยู่ดอกอันมีห่มนี่อยู่เนาะ
โดยมันเย็นอยู่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยลมเย็นอู้คักอยู่แบบนี้เนาะ อ่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งรูปร่าง รูปร่างรูปรอยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าโธ่ยังนี่บ่คือเด็ดเอ้าแท้นี่ ทางยายโมนี่บ่ได้อยู่ว่ามื้อนี้เนาะ ฮ้อนนี่เนาะอันนี้โพดแดะนี่ ขอมาส้นอัน กระตูบแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย เสียงกระมวลพี่น้องเอ้ย เอาซองเบิ่งก่อนซะเนาะ ใช้ บ่เห็นช้ำใช้อยู่ใช้ โอ้เห็นแตหัว <laughs> เอาสบายดีเด้อเอาลูกนอนบ่ เอาบ่เป็นหยังบ่มีหยังดอกมื้อนี้เด้อเอาเดี๋ยวเอาลูกนอนก่อนก็ได้เด้อ เดี๋ยวบ่เชียงขึ้นไปพุดก่อน พี่น้องเอ้ย เนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยข้างนี่เนาะ มาฟังนี่ ป้ารูปร่างในการติดตั้งแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านี้ เหลือแต่ว่า เดี๋ยวซื้อสีมาเก็บตรงน็อตนี่แหละพี่น้องเนาะน็อตที่เป็นหูนี่แหละป้ายจักหน่อยก็บ่เห็นแล้วล่ะพี่น้องแล้วก็ขอบเช่นตัวนี้เนาะ คือสีมาทามาลงในสีเทานี่ก็แม่นปิดจบเลย ทางนี้เหลือแต่ซ้ำนี้เนาะ โอ้นี่บ่บังหุ่งนะ ของฝากบ่นี่ ปาโถ ของฝากอันนี้เนาะเบิ่งขอขึ้นก่อนสาวเบิ่ง ม่วงบังหุ่งเนาะ พอดีได้กินส้มตำ อึบ มานี่ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ มีทหารมาคุ้มบาดนี่อย่ารถจุบเจ้า ทหารพันโทครับ <laughs> เอาสมบัติเนาะโอ้ มาเยี่ยมมายาม เป็นดีได้ไง ทั้งงามทั้งเย็นเนาะ ความสูงพี่น้องเอ้ย แหละมอง มองไปพุ่นหมดเลยเนาะ ว้าวเนาะ อันนี้ข้างในเลยพี่น้องเด้อนี่เครื่องเนาะข้างใน นี่หลังนี้ข้างในหลังจากที่เราติดตั้งแล้วนี่ประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวอันนี้พี่น้องเอ้ย โดย อ่ะเนาะน้ำใน มีอยู่บ่น้ำก้อน ใช่ โดยเอา ไปพอดีซื้อกับข้าวได้มาให้ กับข้าวกับน้ำ อยากกินเฟอ ว่าอยากกินเฟอกับบุมีแล้ว
พอแล้ว ตะกี้ว่าบ่มีไฟลงเพชรนะ ตะกี้ว่าบ่มีไฟลงเพชรนะซื้อเบอร์กัน
โอ้ บุเพชรนี่ได้ตีกองต่ำต่ำอยู่ <laughs> หัวแห้งได้พี่น้องเลย
ตีทั้งลุมตีทั้งลุม
อยากกินเพอเนาะมีแต่ว่ากะ เพราะว่าซื้อส้มตำมาให้ได้มีแต่ว่าเอาไว้พี่น้องหรือว่าส้มตำก็แกะกินก่อนเนาะแต่ว่าเป็นพวกกับนี่เขาเอาไว้ก่อน เป็นนี่ใดเด้อัปเดตเบิ่งพาก่อนทางเตี้ย เป็นนี่ได้กะพออยู่ว่าไม่ฟานี่
ยังเรือจังไง
ฮะ
บ่พอหรอก บ่พอกับบ่หลาย
ให้ติดตั้งเบิ่งอีกก่อนเนาะจังว่ากัน จังว่ากันเนาะเพราะว่าต้องปิดตัวนี้น้ำพี่น้องเอ้ยนี่แหละทวนนี่ประมาณ2แผ่นมุจักนี่กะ2หรือ3แผ่นมุจัก เดี๋ยวโซนตัวนี้น้ำบัดนี้นี่แหละปิดไปเลย ติดเบิดเลยนั่นแหละ ดีแต่ว่าหลายคนจับซอยกันใช่ไหมพอแห้งเนาะ
มันอ่อนเด้ ไหน พาพาแป๊บนึง ใจเย็นนี่ลูกพี่โอ้โหนี่ยังกระติกยิงเลย นั่นละ เดี๋ยวดิ แดดมันอ่อนเลยแดดอ่อนเนาะ โอ้ยอยู่รุมก็ได้นะได้ลูกพี่เอ้ยอยู่รุมก็ได้คือกัน ลาหัวห้อเนาะ
เนาะเนาะ
ฝนเอ้ยตกลงมาด้วยฝนเอ้ยเราฟัง
หลังคานี่ยาวจากคอนมาฮอดพี่นี่ประมาณจักเม็ดสัก
7 เมตร 40บ่ 7 เมตร 45
7 เมตร 45หน้าพี่เด้จาก
หน้านี่มัน7 เมตร
รวมทั้งคอนไปเลย
50 55บ่54นะ
54บ่ ดูแล้วก็อันคอนตัวทั้งนี้น้ำมันนี่เนาะ
ตัวนี้
เพราะว่ามีอยู่3เด้พี่น้อง
สามอย่าง
3อย่าง
ตัวนี้66ไง
โดยฮะผู้แลบัตรนาบ่เชียงเข้าไปบริษัทเดี๋ยวจังโทรหาเด้อเดี๋ยวพูดคุยบอกกับเพิ่นอีกเทื่อนึง
ตัวนี้เมตร
มันเป็นรายละเอียดอ่อนพี่น้องเอ้ย
66 เอา
เนาะ
ก็เอาก็เดี๋ยวมันตัวที่เอาที่เรา
ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะพวกนี้ดึงไว้นั่นแหละได้ใช้ไล่เบิดเลย
ไปอยู่นะอยู่ไปแต่นี่
เอาไว้ต่อตัวนี้แล้วนี่ ดึงยาวต่อเบิดเลย
ไปประจัก
เอาบ่น้ำก้อน น้ำก้อนเอาอยู่บ่
เอาอยู่
ปักกันเอากับพุ่นละอยู่รถเอาพุ่นละ โอ้ยเนาะมันไหลกับป๊อทุ
ระวังไหนระวังไหน
ขนาดนี้ขนาด
จะครึ่งบ่
บ่แดะนี่
เออ
บ่เป็นหยังเอ้ยบ่เป็นหยัง โอ้ยอันน่ะ บันไดนี่บัด
อย่าบอก จะนอนมาลงมากันรวยเลย
ง บบ่มีนี่สิเอาตัวนี้ได้ให้เรา
ตอกก็ตอกซื้อตอกให้เซเนาะ ยังได้ชื่อมาหน่อยสิยังได้สั่ง
ท่านได้สร้างแคมเข่ามาพี่ก่อน
นี่ข่าวเนี่ย
เพราะว่าบ่เป็นหยังหรอกเพราะว่าเขาไปห้านพุ่นเดี๋ยวจึงโทรคุยกับเพิ่นอีกเทื่อนึง
ลวงยาวสินะ เมตร 50 54
เนาะตามแล้วเดี๋ยวสิ ให้คุยกับทางห้านบริษัทเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรายละเอียดอ่อน
บัดนี้หลังสีนี่หลังสีดวงยาวหลังสีดวงยาวนี่หลังใหญ่นี่7 เมตร 45นี่
แล้วแต่
บัดนี้
บอกเลย
หลังสีตัวนี้นี่หลังสีตัวสั้นนี่3 เมตร 50 6แผ่นตัวสั้น
เนาะ ไข่เรื่องให้มันซ้ำ มันซ้ำตอนนะเขาจะงงเนาะ
เมต ร 16 นี่เมตร
แม่นเพราะว่าเฮามันต้องรายละเอียดอ่อนเด้เพราะมันถ้าตัดมา
6 นี่ก็ 4แผ่น
มัน
แล้วมัน
มีแซกตัวน้อยเนี่ยเด้บ่นะ
มีอยู่3เซก
เขาก็สิว่ามัน
แต่ต้องมีขอบอีกเด้ข้างหน้านี่มีขอบอีกนะ
นั่น ปกตินะมันจะยาวเหยียดเลยเนาะ
เมตร 16 16
มา
เมตร 6
แล้วมีหยังเดี๋ยวขอเฮาสิโทรแล้วเจ้าคุยกับเพิ่นอีกเทื่อนึง
คุยกันเพิ่นเข้าใจอยู่หรอก
บ่ยากดอก
เข้าใจอยู่หรอก เราบ่มีความจำ
พูดได้นี่เนาะ
มีหกตำ
บ่มี
นี่แต่ ไว้เกี่ยวแล้ว
มันอย่างยัง
ไปเนาะ อันนี้ได้ใช่มังหุงซื้อมาตำมังหุงถุงนึงได้
บ่ผมว่าอยู่ในห้องนะ
อย่าแล้วชาบูเป็นหยังตำมังหุงกันว่าพากันกินเพอใช่บ่
กินจะได้ท่า
เพอไผไปซื้อ
บ่ตะกี้ว่าไฟบ่มีไฟมากอะบ่เทื่อยันว่ามันอยากเข้าเลยให้ไปซื้อเพอกินก่อนหว่า ยันว่ายันบ่มีไฟเข้ามา
บ่เพอนี่มีคนไปซื้อแล้วบ่
ฉลาดได้ไป
หอยคันอันนี้ล่ะไปซื้อแล้วกัน บ่เป็นหยังใช่ตำมังหุงนี่บ่เสียงเอาไว้กินได้ใช่ โย มีแต่ว่าผู้ใดน้ำก้อนอยู่ฝั่งนั้นเด้อ
ทีนี้ว่าเจ้าบ่ได้เข้ามาอยากจะเข้ามาบายๆนะ
บ่เข้ามานี่แหละ
ว่าอยากเข้ากันกะกินเพิ่นก่อน
อ่ะมีแต่ว่า เอาน้ำ กับอันนี้ไก่เด้อ อันนี้เอาไว้กินมื้อแดงก็ได้
โด
เก็บไว้ก็ได้ เนาะ ไปพุ่นละ ใช้กินอยู่พี่บ่ซะ อ๋อป้า
นี่นะอยู่นี่นะมันเย็นเลยนะ
ห่มแน่เนาะ มาใช่
เจ็บเขาไปซื้อเพลินได้บ่เพลินนะ
ได้อยู่เนาะ
ใช่
แบบว่าว่าสิเอาเตียงมาซอยเพื่อนนะเพื่อนเอาไปผู้เดียวเพิ่นหมด
มีผู้นั่งน้ำเนาะเอามาผู้เดียวเลย
มาเนาะคอยแก้วขึ้น ทางเมืองม่วงอัน นี่เลยพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยชมพู
โดย มาผาก
ไปงานอะไรก็มีแต่สีชมพูเนาะ
บ่ปะ
บ่ได้แปลกหรอกเนาะเฮือนชานนะก็สีชมพูบ่ได้ เข้ากันอยู่ตามที่เฮาอยากได้อยู่เนาะคันสิว่ากัน มังม่วงก็สีชมพูอีก
เชิญเขาหามคือบ่หาม
อ๋อไปถือติงน้ำมาเด้หัวหน้าเอ้ย
เอาเนาะ
สิบริการนายนี่
ก็เย็นดีเนาะ
เย็นเลยต้นไม้เนาะ
ก้อนก็คันบ่เทเบิดก็เอาไปไว้ ในอันเฮือนน้องหมูหั่นก็ได้
มีหมองใส่อยู่บ่
อันตู้เย็น
มีตู้เย็นบ่
ลืมเนาะ อัน <laughs> ลืมไป <laughs> นึกว่าเรามีตู้เย็น <laughs> นึกว่ามอบได้แล้วยังอยู่ซะเนาะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยโทษหลายๆเนาะ สำหรับทางเรื่องตู้เย็นนะพี่น้องเด้อขออนุญาตขออภัยมื้อนี้บ่ทวงบ่ทันซ้ำพี่น้องเนาะ มื้ออื่นพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่เชียงสิออกไปสร้างพุ่นมาบ่ทันมื้อนี้ออกมาสายในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เนาะเบิ่งรุ่นน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นครอบครัวใดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่แหละ 3-4 หลังคาเรือนอยู่นี่แหละ ตู้เย็น2ชั้น ในราคา 7,000 ปลาย รออันเพอมาบ่นี่สิได้ ถ้าหึงแน่นี่เนาะ
มากินเข้าไปกินครับ
อันนี้คันว่าบ่เสียงว่าคันว่ามีเพอกินแล้วนี่ว่าอย่าเอาไว้มื้อแลงรู้แหละ
มันบ่แดงแน่
เพราะว่าบางเทื่อยังบ่ได้เข้ามาเนี่ยนะ
มันมาเด้งนะอยากย้ำไหนกินย้ำนะ
ยิงตามน้องนะเนาะ
ม่วงก็ได้ดอกงามนะ
กินมะม่วงแล้วตำมะม่วงมาเอาอัน
มังหุงเนาะ เห็นได้มังหุงน้ำเด้อน้ำมันสปอนเซอร์กันนี่แหละ เอาให้กินข้าวกินน้ำก่อน
ว่าจะมาหอดเอาแท้
เอาเนาะ อัน น้องมูนี่ยังอันเอา น้องกระมุนนอนอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาคนเก่าแล้ว
เอาอย่างเก่านะ
เนาะมีแต่อัน ติดตั้งเบิดก่อนน่ะจังว่ากันเนาะอันนี้นี่ พานี่
ยังเหลืออยู่สามตับ
นี่กันนี่ จับแล้ว
มันบ่พอก็แม่นว่าประมาณ
พอแล้ว
บ่พอดอก
นี่เราขี่ตับยังสิไว้
ตับ สองตามตับเนาะ
มันได้ขึ้นนี่ก็ไม่สิเบิดแล้วเนาะ
บ่เป็นหยังเอาตัวนี้เบิดก่อนแหละปูตัวนี้เบิดแหละ
นี่
มีแต่ว่าสิให้ขึ้นหลังคาก่อนบัดนี้
อืม
เพราะว่า
เนี่ยแต่นี่แล้วขึ้นราคาก็ได้อยู่นี่
จันผ้าฝนตกมา
เอ็นตัวข่างให้มันแล้วกัน
เออแอมข้างแล้วอะไรก็ขึ้นหลังคา
แอมข้างแอมโตที่มองมันยากก่อนหั่นแหละ
มันเอาเฮ็ดคานะ
จังขึ้นหลังคา ที่เป็นลม
เออ
เพราะว่าหลังคานี่ก็จักสิมาจักโมงได้มื้ออื่นนี่ก็หยุดอีกวันอาทิตย์
ไหน
คาดว่าใครอยู่ดอกเฮาสร้างไว้ดอกมื้อนี้คันบ่ได้ขึ้นมื้อนี้ก็มื้ออื่น
เก้าเก้าหกเก้า
นะ
เก้าเก้า
เนาะ
โอ้ แอน
เอายังมาเบิ่งทางน้องหมูก่อนจักหน่อยพี่น้อง น้ำบ่นะ
กำลังมือ
น้ำล้างมือ เนาะ ใช้นอนนะบ่ ยาย ฮัลโหล แม่นบ่พี่น้องคือเสียงโกนแห้งคือเสียงใหญ่แท้นี่ <laughs> ฮะ เสียงลูกโกนบ่คือทางนี้ <laughs> เอามาสบายดีพี่น้องคนจักเล็กจักน้อยเนาะมาเยี่ยมมายามตอนเที่ยง นอนน่ะบ่ใช้คือบ่เปิดพัดลมให้ลูกนะ เปิดรถนอน
เผลอหลับไป
เนี่ยพอได้ยินนี่
เผลอหลับไปกิน
โธ่ ฮะ
เผลอหลับไป
เห็นว่ากินนี่เอาลูกแล้วเพอรับไป อากาศร้อนเอาซ้ำเนาะบ่ว่าได้พี่น้อง ว้าน้ำก้อนกะโพดแท้นี่ คือบ่เอาน้ำใช่อีกแน่ <laughs> เปิดรับไปว่ายินเสียงกูดกู <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เชื่ออันเจ้าใช้นี่ไผซื้อให้อันนี้นะ
เพิ่นผากมาให้
ฮะ
เพิ่นผากมาให้
ผู้ใหญ่บ่ฝากมาแต่ไสเนาะ
แต่
แต่ฝั่งไทยบ่ งามได้เสือลายนี่เนาะ เพิ่นห้องลายลงไม้หยังอันนี้นะ ซากุระบ่
บ่รู้
ทานตะวันบ่ <laughs> ดอกนี่พี่น้องเอ้ย โดย เอาเนาะนอนเรียบร้อยแล้วทางน้องกินข้าวแล้วบ่เพิ่นนอนนะ
อืม
กินได้เรียบร้อยแล้ว การค้าการขายมื้อนี้โจ๊ะบ่มื้อนี้
บ่เพิ่นบ่มีแล้ว
ทุนบ่มีแล้ว
โดย
โอ้เอ้าข้อยยินพี่น้องว่าคือว่าเจ้าไปฝากเงินนำทางสาวผลบ่ไปฝากไว้บ่
หมดแล้วเด้
ฮะ
หมดแล้ว
ไปฝากไว้แต่ว่าเอามาใช้เบิดแล้ว
โดย
ฝากได้เลยพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วเนาะ
โดย
บ่ได้มีดอกเบี้ยบ่ ฝากจังมื้อนะ
ฝากได้หามื้อ
ฝากได้5มื้อ
โดย
โอ้ยพอจังบ่ได้ดอกเบี้ยดอก <laughs> ต้องเป็นปีเป็นเดือนพุ่นฝากเด้อจังไปเอาวันนี้จังได้ดอกเบี้ยเด้อ <laughs> เอาพอหยอกว่าหัวพี่น้องเอ้ยกินนะบ่ข้าวน้ำซ้ำปลา พอดีบ่เชียงเข้ามาแล้วพอดีสิออกไปสร้าง หลังคาเด้อเอาดูสิ่งมาให้เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน มาสิเป็นสีหยัง ส่วนลายอันที่ว่าหลังคานี่มักสีหยังเนาะ
สิหยังก็ได้
สีหยังก็ได้ แต่ว่าเขาบ่ให้เป็นสีดำเนาะ <laughs> โอ้ เอาสาเด็ดฮอตเอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ อันน่ะ อะไรพี่น้องเอ้ย ทางอีหลาก่อนไปซื้อกับข้าวอยู่ ไปซะเนาะตามนั้นได้ซะเด้อพักผ่อนก่อนก็ได้เนาะเบิ่งลูกนี่แหละป้อผู้แมงวันตอมเราคือบ่เอาพัดลมยับเขาอีกแน่
พัดลมไปอยากถึงน่ะ
พัดลมบ่อยากถึงบ่ ใส่เบอร์สุดรถ
สุดเลย
สุดแล้วบ่นะ ขนาดพัดลมสุดได้แมงวันยังบ่ทันได้ไปใส่อยู่นะตอมลูกย้อน เอาโอเคชาน้องเด้อ สบายดีพี่น้องเด้อบ่เสียงออกไปสั่งหลังคาก่อนบัดนี้เด้อ โดย เนาะ ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องให้น้องกระมุน เอากะ คือการค้าการขายมันนี่กะ เสียงเจ้าเจ้า มาเลยผู้ทางนั้นจะแม่นนี่ละพี่น้อง โอ้ลมๆมื้อนี้ แต่ว่าอากาศสิบึบๆแหน่จักหน่อย ร้อนเทา
บ่อยากมาได้ดังเก่าอยาก
ผมไปหาเนาะยางมาหา
สบายดี
ไม่ค่าบ่นี่
แม่น
แม่ค่ะไปซื้อเพิ่ม
นี่เต็มรถแล้วเมื่อกี้
เต็มรถเลย
เต็มรถอาหารเลย
จ่ายสดบ่คือผ่อนนี่
ฮะ
เฟอร์นี่
เราแล้วให้ไปซื้อ
<laughs>
เราห้าอยู่นี่ว่าถ้าสร้างบ่กินเลยเราห้าแล้ววะ อุตส่าห์เอาฝากเงินไปซื้อเพิ่มมาแหละ
ไผให้นะ
ทางพอสร้างแล้วเรา
บ่ <laughs> โอ้มื้อนี้เปลี่ยนอาหารมื้อนี้เนาะ
บ่ได้เปลี่ยนคือเก่า
คือเก่าบ่
คือเก่า
แต่ว่าเพ้อนี่ต้องกินแล้ววะ
ว่า นั่นกินนี่ก็น่าจะมาเปลี่ยนนะผมกินนี่
อ๋อ แต่ว่าคำสมาบ่แม่นเปลี่ยนแต่ว่าเพิ่มเนาะ เพิ่มเส้น
คันเปลี่ยนแล้วก็เสียสละให้เฮาก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งหั่นปิ้งก็เอามาให้เฮาก็ได้สิเจ้าเพ้อ
เอาล้าง
ฮะกินได้ไหม
เอา
แต่บ่กิน
เอาหัว
ขอบคุณค่ะ
กินแล้ว
นี่พักเลยกันดิ
อันนี้สายเส้นได้นี่เนาะเพิ่นห้อง
มีแต่เสียเสร็จ
บ่แม่นเสียเส้นได้เนาะ กินลายว่ากินเส้นลายบ่เสียเส้นก็บ่แม่นได้เนาะบ่กล้ากินคือกันได้
ปลาน้ำตาล
เนาะเอาซะเนาะ
เงินเข้าได้น้อย
เอิ้นกันแหน่เห็น
เอา
ยังเป็นถุงบ่นี่นะ
ว่ากันเลย
มา
ยังไม่ได้ปรุงยังไม่ได้ปรุงนะให้เขา
บ่
กินเผลอเนาะกับปิ้งไก่กับน้ำแจ่ว
เข้าไป เออเอา
เอาเนาะตามนั้นแหละสพี่น้องเอ้ย
ใส่แล้วว่าจอน
ถ้าว่าสิขอเบอร์มาให้เจ้าอยู่
เบอร์ไหม
เอาเบอร์บ่เบอร์ให้เครื่องนะเขากินน่ะนะ
อืม
เวลา เวลา
โทรเนาะโทรสั่งบ่
โทรสั่งก็เจ้ามาส่งให้เลยสำบาย
ยันถ้วยนึงยันหมมาน่ะ
ฮอนด้านะบ่
โอ้ยอย่าถวยหนึ่ง
สั่งหลายแล้วเพิ่นจังมาเนาะ
แล้วว่าพ่อยังหน่อยกับพ่อได้ค่ะน้ำมันรถยังว่าใครอะไรจะ
เอาเนาะตามนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ออกไปสร้างหลังคามาให้เพิ่นก่อนซะเนาะ
อ๋อบ่เสียหาก็มาบ่นี่
แม่นาก็มาเข้ามาฮอด
มาไวเลยนะทางนั้นเนาะ
ทางไหน
ทางบัวแหละ
สาวน้ำพุนบ่
แม่น
อ๋อโดย ดินบล็อก
มัน
1,000 ก้อน
ตะปูนบ่
บ่มีแต่ดินบล็อกอย่างเดียว
เอาปูนมาทางไหนจ้ะ
ปูนน้ำบุ้งนั่นน่ะ มีแต่ดินบล็อกอย่างเดียวเนาะไปแจ้งเพิ่นหมู่บ้านนี่ เอาสะเนาะเซินแซบเด้อ
เอา
ออกไปสั่ง
แล้วบอกว่าเออแล้วแม่แล้วลูก
หลังคาก่อนบาดนี้ เนาะ
เด้ออ่ะสบายดี
โดย อ๋อผู้เนาะดีแต่ว่ามีห่มนี่แหละพี่น้องไอ้พอได้สนในเช้าแน่ ไปเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าพุ่นละบ่เชียงก็สิออกไปสั่ง หลังคาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเบิดเท่าใดแล้วก็สิยังรอลุ้นรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับทางผาไม้ชลานี่ อูเช่าจำนวนที่เบิดและจังว่ากันพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่เชียงยันบ่พอหลังคาเอาตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวฟ้าฝนมาเดี๋ยวสิเปียก นี่เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาอยู่ดีไม่แห้งสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อธุรกิจการงานการค้าการขายเนาะพี่น้องเนาะ ให้รุ่งให้เรืองตลอดปีและตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่เสียงลาพี่และน้องและ FC ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี